Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
อธิษฐานอธิษฐานเอา
อธิษฐานแล้วก็เป้า เย้
มาตัดเค้ก
เปิดไฟ
เปิดไฟ
จ้า
สีนี่ห้าสี
มา
ขอบคุณจ้า
นี้ให้กวาดนี้ให้กวาดนี้ดีกวาดเขาเด้อนางเอ้ยมันนี่เป็นมือวันเกิดเจ้าเด้อมือวันดี เออ เจ้าใหญ่เจ้าสูงเด้อ
จำนี้ยังบ่ชู
มีผู้หัก ผู้ทองเด้อ
กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี กันเมื่อสุขุสุคนเนาะ บ่ว่าพังลาวพังไทยและต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง สาวดวงสาวลาวเนาะพ่อแม่พี่น้องโดย โดยมื้อนี้ทางสาวดวงก็มาอยู่เฮือนน้องลาตี้เพิ่นเนาะมื้อนี้ก็มาวันเกิดน้องลาตี้เนาะโดยสาวดวงก็มากับป้านางเนาะมื้อนี้ก็มากันสองคน หลังจากเสร็จงานน้องลาตี้แล้วสะดวงกะสิเมื่อนอนอยู่เฮือนแม่อุบลเนาะมื้อนี้กะ เมื่อกับปะนางเนาะโดย ตอนนี้กะ ทางแม่ครัวเพิ่นกะกำลังเฮ็ดกินอยู่ในเนาะ เดี๋ยวหาสิเข้าไปถามน้องลาตี้กันก่อนเนาะว่า เพิ่นเป่าเค้กจักโมงเนาะโดย ตอนนี้เพิ่นกะกำลังสิเปิดคลิปอยู่เนาะ เจ้าของงานวันเกิดมื้อนี้งามแท้ สบายดี โดย
ยังไม่ได้เปิดเลยค่ะ
เป่าเค้กจักโมงนี่
แบบอันยัง เขากับโมโหเจ้าคุณจัก
เอ้า หกโมงเจ็ดโมงแปดโมงแปดโมงบ่
เอาแบบอันนี้ยังวะ เขามาเป่าเค้กกันแล้วยังกินข้าวบ่ แบบนั้นบ่
แม่น
แบบได้ก็ได้เขาบ่
อยากกินก่อนก็ได้อยากบ่เคยจัดแต่เถื่อนี่ อยากกินข้าวก่อนก็ได้อยากเป่าเค้กก่อนก็ได้แล้วแต่เจ้าของงาน
เออแบบแบบนั้นก็ได้แบบมันจะง่าย
อันอันส่วนเอื้อยมานี่บ่ได้ฮู้โมงเป่าเค้ก
บ่เขาก็บ่ฮู้จักซื้อมาที่ซื้อ บ่แบบบ่บ่ฮู้นะเคยจานนะ
คือบ่บอกเอื้อยแต่มื้อเช้านะ
เขาผัดบ่ฮู้
อันนี้เอื้อยมื้อเฮือนเลย
เขาบ่ได้คิดว่าสิได้เฮ็ดนะมีคนอยู่
แม่ โอ้อันสะดวงมื้อฮอดเฮือนเลยเนาะเพิ่นแซดหาสะดวงว่าเออดวงมาเด้อมื้อแลงเอามายังวะ
บ่ได้ฮู้จักสิ
แล้วเพิ่นชวนเอื้อยมาวันเกิด
ไปไปเฮือนอยู่แต่ว่าบ่ได้ว่าตอนนั้นเขายังคิดบ่ออกว่าสิได้เฮ็ดหรือบ่นะ
โดย
อ้ายก็บ่อยู่แน่
ก็เลยถามปานางว่าเอ้าเพิ่นคือบ่บอกเฮาแต่มื้อเช้านี่วะ <laughs> ใครอยู่เอื้อยมื้อฮอดเฮือนเลยเอื้อยอาบน้ำเลยเอื้อย
ใคร
พอสิแจ้งกันแต่มื้อเช้านี่
มีคนมานี่นะแต่ว่าตอนนี้ก็มีแล้ว
โดยกระทันหันเนาะโดยโดย เละสิเป่าจังมุง
ตามใจเจ้า
อ้าวคือตามใจเอื้อยเอื้อย
เอาเจ้าพาเหตุเด้
เอื้อยบ่แม่นเจ้าของวันเกิด
ยินบอกว่านางแม่ไล่บอกว่าอัน
แปด
เราว่าเราได้ลูกชายเจ้าเราอะ
แปดโมงบ่เดี๋ยวนี้จักโมงเลย
เราโทรมาหาป้าตลอดอยู่แม่ไล่
เจ็ดโมงสหา
เป่าแปดโมงบ่
แล้วว่าอันอยากได้ลูกชายเจ้าแล้วว่าอัน
เอาเป็นเวลาบอก
ก็แล้วแต่เจ้าสิเป่าจักโมงก็คือเอื้อยเว้าแหล้ว
แล้วว่าเราเราสิแต่งเอาเองเหรอแล้วว่า
เอาแปดโมงก็ได้
แล้วว่าว่าอันเอาเงินให้เราหมื่นหนึ่ง
เจ็ดโมงครึ่งบ่หรือแปดโมง
เจ็ดโมงสามสิบไป
แล้วว่า อัน
เจ็ดโมงครึ่งเนาะ
แม่นแล้ว
โอเค
เราเราสิแต่งเงินหมื่นหนึ่งแต่ว่าแต่ว่าค้ำมันสิบบาทแล้วว่า
โดย เพิ่นก็สิเป่าเค้กเจ็ดโมงครึ่งเนาะ
แม่ไร
ทางนี้ก็เสียงแซวๆอยู่สบายดีบ่าวสมบัติ
แต่งกับลูกชายเจ้าแล้วแต่งกับลูกชายเจ้าแล้ว
โอ้ยสบายดีหลายเนี่ยนะ
เออ
ไม่เจ้าย่าง
โอ้ทางในอยู่
เป็นเพลง
สบายดีเด้อหมดทุกคน
ยาง
จ้า
แม่เท้าหัวสบายดี
<laughs>
บ่บ่ใส่เลยนะยังแต่
คนกับน้องละตีเซินบ่หลายเนาะแบบว่าจัดงานวันเกิดกระทันหันเนาะ
มันแต่จกแก้ว มีก่อนมันยาจกย่างนี่อยู่ เข้าไปนี่แล้วยังมันแตก
เข้าไปเบิ่งแม่ครัวเฮากันเด้อ เบิ่งเด้อหน้าตา ไอโตโน่ก็มาเนาะ
เด้แม่ครัวนี่กำลังจัด
ใส่
จัด
อันนี้ก็ป้าใหญ่เฮาเนาะ
เออป้าเขาได้นี่นะ
สบายดีคุณป้า
ป้าของป้านางได้นี่
สบายดี เออ
มันอิหยังก็ ป้าของป้านางบ่
เออ
แม่นบ่
ว่าแบบว่าอายแล้วนี่
จะว่า จะว่าน้องไผ่คำน้องไผ่คูณแบบนี้จะน่าสิไปแต่งเอาเลยนี่
อันไปแต่งเอาซะให้มันแล้ว
อันนั้นแหละยังว่าน่ะ
แห้งบ่มีคนอยู่เฮือนนะเพิ่นอยู่นี่
เออ
<laughs> สบายดีเด้อทางนี้เด้อ โดยเออ เพิ่นกำลังทอดลูกซีนอยู่เนาะทางนี้เนาะโดย เฮ็ดหยังไหนก็โลกมันนี่แนวกิน
ลาบเป็ดทอดลูกชิ้นอืม
อืมลาบเป็ดกับทอดลูกซีนเนาะอันนี้ก็ลาบเป็ดป้าผู้ใดลาบนี่เป็นตาแซ่บแท้
ป้าคอยนี่แหละ
บ่แม่นสาวเกษาบ่
โดยสบายดีเด้อ
โดยสบายดีมื้อนี้คือบ่ใส่สีชมพู
บ่
บ่
มาสู่สภาพป่าไม้
<laughs> อาบน้ำแล้วบ่นี่ ฮะ
อาบแล้วมาที่ปลูกต้นไม้
แปลว่านุ่งสูทมื้อนี้บ่เตรียมพร้อมเลยเนาะ
แม่นมาที่ตูปลูกต้นไม้
โอ้พอดีเพิ่นโทรบอกบ่
แม่นมาที่ปลูกต้นไม้อยู่น้องอยู่อยู่อยู่น้องเต่า
โอ้
ไป
เพิ่น
ไปเขากลุ่มน้ำพระเจ้า
แม่นจ้ะบ่
แม่นเพิ่นแล้วก็เอาสูตรอันหายแล้วก็มาเลย
โอ้เพิ่นเพิ่นจ้างบ่หรือว่าแนวใด
บ่ไปว่าเฮาไปว่า ไปว่าปานนั้นนะครูพรม
ไปตามโครงการบ่
แม่นตามโครงการเพิ่น
โอ้ แบบว่าง่ายคือลิงกิจกรรมบ่
แม่น
ไปอันนั้นกิจกรรมเนาะ
แม่น
โดย ไปกันหลายคนบ่มื้อนี้
หลายคนอยู่ขี่รถตู้ไป
โอ้ขี่รถตู้พุ่นน่ะบ่ธรรมดาได้
อืม
<laughs> คือบ่ส่วนสะดวกไปนำ
ไม่ว่าเพิ่นอันนั้นนะพ่อบ้านเพิ่นท่าแล้วเพิ่นเชิญไป
โอ้โดยโดย
เพิ่นเชิญไปโปกน้ำ
โดย
แต่ตอนต่อไปตอนหน้าไปยันว่าจะเป็นในบ้านบ้านไสบุญก็มีได้
โอ้สิเป็นแม่บ้านสายบุญ
แม่นเพิ่นเพิ่นตั้งเพิ่นแต่เพิ่นเพิ่นตั้งให้นะ
โอ้เป็นเป็นเป็น
แม่น
<laughs> สะดวกสิเป็นลูกบ้านดอก
แม่น
<laughs> โดย
แล้วก็ไปไปปลูกต้นไม้เพิ่นนี่
โดย
นี่ก็เป็นมืองานที่ดีเนาะไปปลูกต้นไม้กันนะ
เอาก็เรียกวันปลูกต้นไม้วันที่หนึ่งเดือนเดือนหก
ถูกแล้วแต่ว่ามื้อนี้นะต้องไปโครงการจ้ะ
โอ้โดยโดย ไปตามโครงการเนาะ
แม่น
อันนี้ก็แม่ครัวเขาเนาะเอ้ยใหญ่
หลายคนแห้ง
มีอะนะแขกอันนี้พ่อ แล้วเขาให้เพิ่นเลือกว่าแปดโมงกับเจ็ดโมงว่ะ
เดี๋ยว
เพิ่นว่าเจ็ดโมงครึ่ง
ถูกนะ เจ็ดโมงครึ่งก็ได้แต่ทัน
ครึ่งแล้วตอนนี้นะ
เห็นบ่
เอาแปดโมงซะ
แปดโมงก็ได้นะ
ซื้อเอาบ่นี่ปะแก้ว
แม่น
เจ็ดโมงครึ่งแล้ว
แค่พอได้นะป่าจะซื้อ
มันบ่ทันแล้วแต่เจ็ดโมงครึ่งแปดโมงแล้วดิ
อืมหาสิบพัน บ่ฮอดร้อยซ้ำพี่น้อง
หาสิบพันบ่ฮอดร้อย
บ่ฮอด
ได้แต่ครึ่งร้อยเนาะ
ร้อยร้อยหนึ่งนะหกสิบพัน
อ่าเจ้า เรื่องโคมแตกของนางเอ้ย
ถึงร้อย
โดย
นางเลย
เออ
น้องวันนี้มาลีมาลี
เดี๋ยวซื้อบ่ไม่เท่า บ่มีเครื่องเลย
แม่ครัวเนาะเพิ่นกำลัง ตักลาบเป็ดแล้วก็คั่วหมี่เนาะมีซั่วไก่พร้อม
เอามาพี่ดวง ลงแล้วเนาะ
เช็ดมาแล้วแจวอัน
เสร็จแล้วสาวเกษาเสร็จแล้ว
จานถ้วย แจวแจวถ้วยจะบ่ เช็ดแล้วบ่ลูก
เสร็จแล้ว
หลอนอยู่บ่
ตั้งแหละตั้งมาทางแล้วมันจะกว้าง ตั้งอะไร
มันเด้งตั้งนอกตัวแรงมัน
อืมเฮาว่ามีแต่เฮือนเฮา
มาซื้อเป็นน้ำแสดง
เตี้ย
เนาะ
บ่ปะแก้ว
มาอีกเด้อบ่วงนะ
บ่ปะแก้ว
ฮะ
ซื้อเป็นน้ำแสดงบ่
เออแม่น
บวงบ่พอบ่ ฮะ
พ่อบ่ปลาแก้ว
ไปตั้งได้อยู่บ่
บ่วงพ่ออยู่บ่ล่ะแม่เฒ่าถาม
เอายายเบิ่งก่อน
นะ
อย่าไปเด้อ
เอามาอีกโลหนึง
นี่เดี๋ยวเอามาอย่าไปเด้อ
บ่ว่าแล้ว
ไป
ว่า
หนึ่งแทนพอดีป่ะ
เนาะ เฮาก็โดดๆมาเทื่อหนึ่งเฮาก็สิขออัน เข้าไปเลาะเบิ่งเฮือนเบิ่งซ่านเพิ่นก่อน อันนี้เฮ็ดหยังปะ
นี่อันสิผูกแขนงานวันเกิด
เออ ผักหวานผักหวานน้อย
เออพระขวัญน้อย
คิดว่าสิใส่เค้กซะดอก
อืม ทับเขา
หนูกัดเนาะ
นูกัด
อย่ามันบ่เป็นหยังดอก
มาจังสีเอา
แต่มันนี่ใช้กันหนูกัน
อืม
ใช้เงินกัน
บ่เป็นหยังดอก
บ่นะมีแต่เอาไข่ใส่จานแล้วก็
ไผบ่แค้นเนาะปะ
แล้วเออเอาเทนนี่แหละ นี่ โอ้ย
บ่เป็นหยังดอกมื้อแล้วมันก็เสีย
เนาะมาแล้วเขาเอาเอาอันนั้นตั้งใส่นี่เนาะ
มีแต่คนเฮาเอง
เป็นแล้วบ่
<laughs> อันนี้ก็เค้กน้องลาตีเนาะเพิ่นซื้อมาสองก้อน
โอ้งานหลวงบ่เอาใช้จาน
ขอไปเลาะเบิ่งในเฮือนในอยเด้อแม่เฒ่า
เออเออเขาเขา
โดย <laughs>
ไปทางนี้
เบิ่งเด้อหน้าตา
อืม
เนาะ ได้ยินข่าวว่าเพิ่นต่อเฮือนครัวใหม่เนาะมาเลาะเบิ่งก่อน ป้าขับมาทางในงามมะลิพี่น้องอันนี้ สะดวกกับบไดมาด้นเติบเนาะมาเฮือนน้องลาตี เพิ่นต่อเฮือนครัวใหม่กะกวางควง กว่าเก่าเนาะโดย อันนี้ทำมายามกลางคืนเนาะก็สีมืดๆในเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะก็ต้องขอโทษขออภัยเนาะโดย <laughs> แม่เฒ่าก็ถูดไปถูดมา <laughs> แปดโมงแล้วว่าเพิ่นเป่า
ค่าน้ำไข่นั่นแหละนะมาเดี๋ยวนี้นะ
ทำยิดว่าเจ็ดโมงมาแล้วเปลี่ยนเป็นแปดโมงไข่ยังบ่ได้ต้ม
เอายังเต้น
กำลังต้ม
ต้มแล้ว
ต้มแล้วบ่
กำลัง
ฮ้อนแบบนี้มันสิบ่อนากรบ่ บ่เป็นหยังติเนาะปะ
อุ้ย เอามาแต่โดนแล้ว
<laughs> ปกติอาม่าเลยใส่ตู้เย็นไว้
ตัวนี้นะใช่นี่แล้วก็ไข่ใช่นี่
เรื่องแต่ มันชอบกินไข่เถอะ
เอาเอาออกมาสองก้อนด้วยนะปะ
หน่อยสิหา
ฮะ
ตัวนี้ให้งามว่ะ
เพราะมันมันมีไฟทูน้ำมันเด้ มันเปื่อย
เห็นอยู่เพิ่นสวนกับเฮาในทางนะ
โยคงมากับป้าแล้วว่าป้าจะเป็นคนถือผัด ไปทามทามแล้วก็มันนานได้แต่
เปื่อยมาแล้วมัน
เฮ้ยไม่ได้ดอกไม่ได้ดอกบ่ได้แล้วไปตลาดชะก่อนว่ะ
เอาตัวใหญ่มา ก้อนละแสนปลายไปเลยเพิ่นว่า เอาเอาไว้ทางกลางเลยเป็นหยังตัวใหญ่นะ
เอาว่าสิอันตั้งอันถ้วยอันนั้นเด้
ตั้งยัง
ถ้วยไข่เด้ ไข่กระพายผูกแคนเด้
มันบ่ล้มได้ขันสองก้อนนะใส่แต่ก้อนเดียว
จะมีบ่ไผ่ผูกแขน
อันนี้ถือเอาเนาะ ก้อนนี้นะ
อืมเอาตัวนี้ใส่อ่ะ
ใช้ไผ่ผูกแขนจริง
เอาตัวนั้นใส่บัดยามเปล่าเลยเฮาอะนะ เอาเทียนปักไว้เลยบ่ แค่เบิ่งเฮาสิเอากล่องมาถ่ายรูป
มีบ่ไผ่ผูกแขน คือลายที่บางเขาบ่เห็น
นางลาตี
เค้กน้องลาตีเนาะก็งามแฮงพี่น้อง น้องลาตีมื้อนี้วันที่สิบหกบ่ปะ
ที่สิบห้า
สิบห้าเดือนแปดเนาะสองพันยี่สิบสี่โดย
อืม คิดบ่ถึงเลยสิ
มีไผ่ผูกแขนไว้ใช้
เอ้า เป็ดตัวนี้มันคือเซปะ
บ่ชอบกิน บ่มีไผ่ผูกแขนไว้ใช้
บ่แม่นเป็ดแต่อันนี้หงส์เด้เนาะ
โอ้
ถ้าเราไปซื้ออยู่หุ่งทิพย์นะงามได้ปะ
เป็นหน้าเขากันจังซี่
ยามมีเวียกก็บ่มีใช้ไผ่ผูกแขน
สวยสวย
เป็นไว้ใช้
บ่เป็นหยังไม่เท่าเอาซ้ำนี่ก็ได้แหละ
อาจังซี่อ่ะ ยับเอากันเนี่ยอ่ะ
แม่นแม่น
อ่า แล้วก็อันนี้ก็ถ้วยไข่ก็แล้วแหละนี้นะไผ่ผูกแขนนี่นะไม่เท้า
ใส่ถ้วยไข่ทั้งนี้แล้วก็ทั้งนั่นเนาะ
มีหรือบ่
ค่อยถือมาแล้ว
เออ
ปลาแก้วแล้วแห่งเตรียมพร้อม <laughs>
ถ่าไข่อย่างเดียวเลย
เบิ่งเค้กไปก่อน ตอนนี้ก็กำลังสีเป่าเค้กเนาะเพราะว่าฮอดเวลาแล้วเนาะโดย กำลังงานสีใต้เทียนอยู่เนาะ
เขาก็ได้เขาก็ได้ยันถึงเขา
อืมแนวมันแล้ว
อ่ะแม่เฒ่ากับเข่าไปนะแม่แม่เฒ่า
มาแม่เฒ่า
เล่นหนังนั่นน่ะก็ได้
แม่เฒ่ากับลาตี้นางใกล้กัน
คือเป็นจังซี่
เล่นหนังนั่นน่ะก็ได้
เห็นน้อย
อย่าเป่าอ่ะ
Happy birthday แหละ
บ่ทันได้เกิด
แม่แม่เฒ่าเข้าใกล้ๆเลยแม่เฒ่า
แม่แม่อย่างนี้ก็ได้
เจ้าบ่ทันได้เกิดได้ลูกมาอย่ามองมา
ยับเข้ามาเลย
อะไรก็ได้อุ้ย
ไปไหนเผาอยู่นี่เผา
เอาสะดวกนั่งข้างเมือง
เอาห้องนะแม่
เอาห้อง
มาเข้าไปเข้าไปน้ำไปบ่
เฮ้ยเอายังบ่
หนึ่งสองสาม Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, Happy birthday to you.
อธิษฐาน
อธิษฐานเอา
อธิษฐานแล้วก็เป้า เย้
มาตัดเค้ก
เปิดไฟ
เปิดไฟ
มาก่อนก็ได้
โอ้ยไข่หงไข่หงก็มีนะ ไข่หงก็มีได้เนาะ
ไข่หงก็มี
ไข่หงเสียไว้เมื่อให้อนนท์ได้
ตัวโน่ตัวหนึ่ง
ปะนางตัวหนึ่งเด้อ
อ้าวปะนางก็อยากลิ้นเลยปัด
อ้าวมันไม่เห็นไข่หงเนาะ
นี่นี่ลานลานสองคนนี่เด้
มาพี่แน่เลยกันเชาเชาเพชรนั่น
เด้
ยัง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 ไม่
มัน
ยังมาพี่เจ้าจะมา
ได้แหละจานตัด
นี่นะบ่
มามามาผูกแขนผูกแขนผูกแขนตีกันมา
เอ้าตัดเค้กก่อนบ่นี่บ่ได้ผูกแขนจำได้
แขน
แขนก่อน
แม่นบ่
แขนมันจะผูกกันตั้งเลย
ผูกแขนกับพระท่านผูกสิมาเห็ดได้
ยึดผูกแต่พายได้อยู่บ่เนาะ
ไม่บ่มีเงินละเมื่อเลย
แล้วแต่บ่มีใครคอมเมนต์เด้อ
บ่มีเงินละเมื่อโลดบ่
ไล่ออกจากประตูรถบ่ ไปถ่ายคลิปไก่คลิปปังๆเลย
มาเนี่ยมาเจ้าค่ะ
ความปรารถนา
ญาติน้องเพื่อนผู้เดียวเนาะ
ยังมาลูกยังมา
ไปกินเค้กเลยบ่จัง
ถอยก่อน อย่าลืมเด้อหงลูกข่อยเด้อ
ป้านางเอาผ้าผูกแขนมาให้เอาหน่อย
เบื้องนี่บอกคนละเบื้องกันได้บ่
ป้าตะเบินประได้ไปถือเพียงมาได้
ใบ
อีหยังก็
ต้องมาละกา
เบิร์นประหลาดอันนั้น
บ่ห้ามบ่มัก
คนเครื่อง
แปลว่า
สีนี่ห้ามมักสีน่ะ
คนของเรามาพื้นทั่วรถอ่ะ
เป็นไผได้
อ้าว
ขอบคุณจ้า
ให้กวาดนี้ให้กวาดนี้ให้กวาดนี้ดีกวาดเขาเด้อนางเอ้ยมื้อนี้เป็นมื้อวันเกิดเจ้าเด้อมื้อสันวันดี
ตัวแก้วอันนี้
เออ ให้เจ้าใหญ่เจ้าสูงเด้อ
จำนี่ยังบ่ชู
ให้มีผู้หัก ให้มีผู้หักผู้ชองเด้อให้ได้สมความปรารถนาเด้อ อ้าว
อะไรกับอัน
ข่อยว่าบ่เป็นได้ข่อย
อืมแล้ว
เดี๋ยวขอสิเว้าดอกอันนี้
แน่ ไม่เฒ่าเลยเด้อ เราได้เรียนมือเรียนลูกเรียนหยังเลย
มาเดมา เออให้กว่านี้นี่กดข่าวเด้อมาเด้อ
เออ
สาธุ
อันรอตีเอ้ยไปคะแนนเจ้าหักผู้ใดแพงผู้ใดกะเอามาเลี้ยงแม่เฒ่าเด้อเป็นหมโพหมไส้ให้แม่เฒ่าเด้นี่ค่ะเนาะแม่เฒ่ากันย่างงอมๆแงมๆ
สาธุ
เออ
อยู่คะแนนได้ลูกได้ผัวก็มาเลี้ยงแม่เฒ่าเด้
เอาให้กว่านี้ดีกว่า เจ้ามาเด้
อืม
สา
อ
สา
ธุ
ให้ไว้ๆมาเลี้ยงแม่เฒ่าเด้อเอาผ้าผูกแขนตัวนี้ขึ้นหน่อยเถอะ
ธุ
บอกแค่ไหนหูจัง
เอาน้องเคยไว้ๆมาเลี้ยงแม่เฒ่าอยู่
ได้อยู่
อ่าเห็นบ่
แม่เฒ่า
ยังเอามาคอยอยู่
ถ่ายคลิปถ่ายหยังก็ขอให้ปังๆเด้
เออ
อ
สาธุ
ผู้หนึ่งก็อยู่ทั้งผู้แห่งกระดูกอยู่สาธุสาธุ
เอาเอามีดมาตักนี่ตักให้เด็กหน่อยกินนะ
ไข่กะฮอดบ่ได้ใช้มือใช้พี่ชัง
เออแม่
จักแล้ว
ไม่ได้ใส่
เอาก็บ่ใส่
ป้าป้าผ้าผูกกับบ่ได้ให้ใส่เนาะ
ป้ากะ
บ่ได้ใส่
อยู่ดีมีแห้งเด้อเนาะ
คะแนนโทษก็โทษป้าคอยเด้อ
แม่นป้าผูกก่อนหมู่เมื่อกี้นี่
บ่
บ่ได้ห่อ
มาแก้วบ่เป็นหยังจับน้ำลัง
น้ำเป็นก็เป็นน้ำป้าคอยเด้อป้าคอยพ่อเป็น
บ้าให้พาเป็น
เออเด้อเอาไม่เท่านะ
เบิ่งอย่าข้าวเข้าใช่ก่อน
น่ะเห็นบ่
เขาเขาเขา
พิษคู่อย่างเลย
แก้โตใหม่แล้วว่าแก้โตใหม่
บ่ใส่น้ำลังก็ได้
เป็นหยัง
อ้าว
เออ
หายกว่านี้หายกว่านี้งามกว่าเขาความเจ้ามาเยอะลูกเอ้ยมาอยู่เฮือนอยู่ชาน
มาอยู่โฮมโพ อ่ะมาจับน้ำแหน่โอ้ย
อยู่เฮือนชานมาบ้านมีหมกมีใจนะลูกเด้ออยู่ดีมีแห้ง
โดย
ทำการงานธุรกิจอันใดก็ให้ราบรื่นนะลูกเด้อให้มีเงินมีคำปรารถนาสิ่งใดขอให้เจ้าได้สิ่งนั้นเด้อนางเด้อ
โดย โดย เอาคือสั่นใช่ไหมเถา
สมความปรารถนา
แม่แม่เฒ่าอู้แล้วสิบอกว่าเมื่อไว้ๆเมื่อไว้ๆแล้วสิว่า
บ่มีอ้ายอยู่บ่ม่วนปานใด
บ่ม่วน
ฮะ
กินฮอดบักหำ
กินฮอด
แม่อยู่
เราคือบอกคือบอกวิดีโอคอลหาจ้ะ
อยู่ เออ
มันโทรมาแล้วมันฆ่าตัดชัยอีกเดี๋ยวนี้ฮะ
โทร
เอาไปตัดไฉ ตัดไฉผู้เก่า
ใช้อีนั่นแล้ว
เช็ดเมื่อวานเนี่ยมาบ่ได้
บ่ได้
แล้วแล้วบัดนี้อามีมาตัดเค้ก
อย่าอย่าอย่า
ยากเลยได้ผู้ผู้ทางนั้น
อย่าเดี๋ยวหวยนะ
เด็กน้อยนะก็ผูกให้บะเฮงบะหังนะปะไข่กับมะลิกับ
อันเรียน
เดี๋ยวก็หักไปแถวเนาะไข่หน่อยหนึง
ที่ว่าอันตะกึมกับอันชาวลายกับชาวลาย
สุขภาพแข็งแรง ความเจ็บอย่าได้ความไข่อย่ามีขอยเที่ยวมายามใดก็ให้เจ้านั่งกกอยู่นี่แหละ โอ้ใช่ให้เต้า
เออจะอย่างงอกๆแงกๆอยู่นี่เลย
อ่ะผูกให้ลูกอันนั้นนั่นเด็กน้อยชาว
มามามาแม่เฒ่า
ก่อนเล็กๆก่อน
นี้แม่ว่าเฒ่าเด้อแม่เฒ่าเด้อ
แล้ว
มันเจ้ามาโฮมเด้อแม่เฒ่าเอ้ยให้เจ้าอยู่ดีมีแฮง แข็งแรง แม่ได้กะให้เจ้าหย่างของจ้องของจ้องให้ลูกหลาน
ย่างซื่อๆ
ย่าง
ย่างลงจองบาทเลยย่างย่างซื่อๆ
ได้
เออ
บ่เอา
อยู่ดี เออว้าวไหม
ว่าเพิ่นจะว่าคือป้าแก้วว่าเมื่อกี้นี่เด้
ตายเป็นคนเออที่ที่ค่อยผี ค่อยคนเอาได้นี่แล้วค่อยมักยาว่ะลูกไฟลาน่ะผูกนั่นลูกไฟก็คนโอ้ยมันยาวเจ้าตายคนเป็นไปเฮ็ด
ตั้งตัวนี้ค่ะ
ของของป้านางบ่ตัวนั้นน่ะ
เงานอนแล้วเด้อมันเงานอน
ปะนางไข่ไข่ไข่ ไข่ป้าซา
ปลา
มันเงานอน
เข้ามาเด้อมา
วันเกิดเนาะ
ไข่หงส์มานะ
เด้อน้ำเด้อน้ำมาเด้อ
วันสี่พี่น้อง
ตัวโน่มึงเอาถึงแล้วตัวมึงเอานอน
ตัวนี้ก็
ตัวโน่เนาะ
เนี่ยอันเทคมาแล้วสิเอาเมื่อให้ร้านเล่น เที่ยงเด้อ
ไม่ใช่
ตลกแต่ว่า
เอาเนี่ยหงให้หมดมันตาย
เออเลี้ยงมันหมด โตมันจะเอาเมื่อให้ร้านเล่นเลี้ยง
ยังไข่นี่เพิ่นสิไว้ให้เมื่อให้อานนท์และไข่นี่
แค่จะได้เฮอด่าเพิ่นกะ
อันนี้ไม่หานนท์นี่
เอาเมื่อให้อานนท์และไข่นี่โอ้ยมันเป็นช็อกโกแลตบ่นี่นะ
แม่
ไข่หงนะ
ไข่หงส์
โอ้
พี่น้องไข่หงส์
เอานอน
เสียเมื่อให้อานนท์เนาะปั้นกับอันไอโตโน่เพิ่น
แค่เช็ดมันอยู่ใช้แค่เช็ด
บอกให้เด็กหน่อยก่อน
ย้ายไปพร้อมกันเลยเหรอ
เด้ยังในแจน่ะ
ไม่แค่แค่เช็ดมา
ที่ไหนวันนี้
ได้
จะได้จะได้ลูก
ตัวนี้น่าสีแสบราคาแพงกว่า
อันแนวเอมันก็เอาออกหมดเลยเนาะ
อืม
เหลือแต่ครีมมัน
ไอศครีม
แผ่นทองให้ป้านางเนี่ยนะเพิ่นบ่พอได้น่ะ
เพิ่นแต่งให้แบบ
เสริมมานาดวงให้เพิ่นแน่
เออมาทั้งพี่โอ้ย
แต่ง
เสริมดวงเสริมบารมี
มาพี่เด้อมาหาป้านางเด้อ
เออปะนาง
ใจละลายใจลายเด้อเป็นน้องไผ่ข่อยแล้วยังดวงนั่นดวงนี่อยู่
เออ
ป้าคอยเรื่องมัน
บ้าอย่างใกล้ๆเดี๋ยวว่า
บ่ได้เกรงใจจักดีเนาะเนาะ
เว่าให้ป้าได้ยินหั่นแหละ
เออ
บ่ออกบ่นี่กินได้บ่
บ่ได้เลย
ฮะ
สิไปได้
กินได้ที่ป่าตัวนี้นะ
แม่นบ่
แม่นกินได้แม่กินได้ที่มันอันนั้นที่
ไข่
เป็นอันนี้ได้ดอก
แม่นบ่มันติดมากับอันนั้นบ่
บ่ออกกินนี่
เอาออกก็ที่ป่านี่นะแผ่นทองนะ
อีหยัง
แผ่นทองนะเด้มันติดนี่
เอ๊ที่ซื่อ
ยกออกให้ป้าไปว่าในมือเลย
เห็ดยังมีนี่ปะแก้ว
บ่แผ่นทองนี่ก็จะเอาออก
ลงไปใส่อันนี้มันดิ
เอามันคือหมุน
กินได้เหรอ
เอามันนั่นน่ะเด้แผ่นมัน
ช็อกโกแลตออกมา
ไผว่า
มันติด
คอยนี่ละว่า
เอาบ่วงมากินออกก็ได้มันน่ะ
สเกษากินมาลูก
ค่อยค่อยเสียก้อนตัวนี้เด้อมือให้อานนท์ บ่หยอกหมดนะ
เอาลูกฮะ
โอ้ยบันเมื่อพุ่นแหละ
เฮ้ยเขาบอกเอิญ
มาเด้อกินเค้ก
ถ้าจะได้ตัวใดมาชี้ผมรู้ลูก
ซี่ซี่เอาซี่เอาบอกเพิ่นซี่เอา
โอ้มันนั่นระวังมันเอามาตีเจ้ามันเอามันมาโหก่อยปุ่นเดียว
ถ้าจะได้ตัวใดลูก
ระวังมันเอาตีเจ้าด้วยเอาไปเลยสาธุ
โดยเนาะพ่อแม่พี่น้องบัดนี้ก็หลังจากที่เป่าเค้กแล้วก็ตัดเค้กแล้วเนาะก็สิพากันกินข้าวกินน้ำเนาะสะดวกก็สิได้จบคลิปเพียงเท่านี้แล้วเนาะโดยก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณขอบคุณ เอฟ ซี สุขุสุขคนเนาะที่เบิ่งคลิปสะดวกแต่ต้นจนจบที่บ่ข้ามโฆษณาเนาะก็ขอให้ เอฟ ซี สุขุสุขคน มีแต่ความสุขกายสบายใจเนาะเฮงๆรวยๆเนาะโดยบัดนี้สะดวกก็สิจบคลิปเพียงเท่านี้แล้วก็สิเข้าไปกินข้าวนำเพิ่นเนาะกินข้าวแล้วจักหน่อยก็สิเมื่อเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะโดยกล่าวคำว่าสบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดี สบายดีเด้อหมดทุกคน โดย
เออสบายดีโอ้ยทั้งนี้ก็กำลังมาชน